รีแรงก็แบบเนี้ย หึ เอ้า เอ้า ไม่ใช่บอทเหรอ ใช่เหรอ หรือบอทวะ ใหม่บริการเติมเกมผ่านเว็บ golden เติมเกม ดอท คอม ให้บริการเติมเกมมากมายในราคาถูก และเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น เติมถูกปลอดภัยใช้แค่เลข ยู ไอ ดี ตัวละคร เพื่อนๆที่สนใจติดตามข่าวสารโปรโมชั่น สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท golden เติมเกม และเพจ Facebook Golden เติมเกม เพื่อนๆคนไหนที่อดใจรอไม่ไหว สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอตอนนี้เลย ไหนใครทำเพื่อนเรา พาราไดซ์ ยิงบอทไปแล้วหกตัว ลงเต็มตี้เลยปะเนี่ย ยิงเพื่อนเราเหรอ ผมว่าผมรีบแล้วนะ <laughs> แต่เบอร์สองมาเร็วมาก อืม ไม่มาแล้วมั้ง อ๋อ โอเค อยู่ตรงนั้น วนมาบูทแคมป์ต่อ <laughs> หึ บอทใช่ไหม ผม เริ่มไม่แน่ใจแล้ว คือรีแรงค์มากว่าจะเก็บแรงขึ้นไปอ่ะ อ๋อ คือผมเล่นไม่บ่อยครับผม ผมเล่น ไม่น่าจะเกินสองชั่วโมง ไม่ได้เล่นทุกวัน อุ้ย ใช่จริงด้วย <laughs> นึกว่าไม่ใช่ อ๋อ ไปลงฝั่งนู้นเยอะ นั้นคนแน่นอน แล้วก็ตรงโกดัง เอ้า ยิงกับใครวะนะ ลาดมา หนึ่งศพ ติดเนินเนาะบักเนิน นี่บักเนินเก่ามากเลย <laughs> ตั้งแต่ผมเล่นแรกๆอยู่มิรามา เบื่อตรงบักเนินนี่แหละ ไม่แก้ให้สักที สงครามบอท เพื่อนเพื่อนโดนยิงเหรอ อ๋อ อุ๊ย หมวกสาม อีกตัวหมวกสาม บนเขาก็มีเหรอ อุ้ย อือหือไม่โดน เสียดายจัด โอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ นี่ไงแล้ว มานี่มา กระสุนเยอะเกินไปปะเนี่ย อืม ยิงไปก็ซ้อมไม่ได้นะทุกคน ยิงเพื่อความมัน อุ้ยวง วงเข้าบูทแคมป์อีก บาย ต้องอ้อมนะครับ ไม่ดี ข้างล่างนี่ปะนะ โอเค เข้าตรงนี้ละ หลบต้นไม้เอา โอ๊ย นี่ไง อุตส่าห์ดูแล้วนะข้างล่าง ไป สมองเวียนเดียว อือหือ อีกนิดเดียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิด อ่า เอ๊ะ บ้านนี้ก็มี อุ้ย ชุดนี้ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะเนี่ย <laughs> เมื่อก่อนชอบใส่ ตีไหนเนี่ย อ๋อ อยู่ข้างล่าง นั่นไง ไปละ เหลือตีเดียวมั้ง อ๋อ วงเข้าเขาอีก วงคือไปตรงกลางเลยอะ ฮึบ หรือเพื่อน แทงให้ที เขาขึ้นหลังคาทุกคน สามคน อุ้ย หนีก่อน รอยิงผมเลยนี่ว่า ล็อกมุมแรกไม่เห็น เอ๊ะ อ๋อไม่ โอเคที่สอง ตีเดียวจริงด้วย โอ้โห คือวงไม่เข้าข้างผมเลย นี่คือรีมาแพทสองนะทุกคน นี่ก็เล่นแมตช์ที่สอง เจอแต่บอทเดี๋ยวผมจะรีบปั่นแรงให้นะ